นี่นะครับผมเราเข้ามาในเกมแล้วนะครับผมเราก็จะเจอกับรถนะครับหลายคันเลยนะครับผมกับภาพที่เงาวิบปั๊บเลยนะครับผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในคลิปกันเลยครับผมไปกันเลย
お前はもう死んでいる。
เอาละครับผมก็สำหรับใครนะครับที่มีประสบปัญหานะครับผมก็คือการดาวน์โหลดเกมไม่ได้นะครับผมหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับลิงก์นะครับสามารถทักเข้ามาทางแฟนเพจได้นะครับผมมา donate ให้ผมนะครับแล้วก็เอาลิงก์เกมปกติไปเลยนะครับไปเล่นเกมกันได้เลยนะครับผมลิงก์ที่มันโหลดเกมได้เอาไปเล่นกันเลยนะครับ donate เพียงไม่กี่บาทนะครับผมหรือว่าใครนะครับที่มีปัญหาอยากสอบถามอะไรต่างๆสามารถทักเข้ามาทางแฟนเพจได้เหมือนกันนะครับลิงก์อยู่ด้านใต้ล่างคลิปเลยฝากทุกคนมากดไลค์กันด้วยนะครับผมฝากด้วยโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยครับผม เอาละครับผมขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนก่อนเลยละกันนะครับผมอยู่กับผมในช่องของ Mod me na นะครับผมนะ ก็โอเคนะครับผมคงตามมาจากช่อง พี เอ็น ดับเบิลยู ที วี กันใช่ไหมล่ะครับผมหรือว่าใครนะครับที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับผมก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันเนาะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการดาวน์โหลดเกมสำหรับเกมนี้กันเลยก่อนเลยละกันนะครับผมอันดับแรกนะ ก็ผมจะขออธิบายลิงก์แต่ละตัวนะครับผมจะมีคำว่า เอ บี เค มี แซด เอ อาร์ ที่ผมทิ้งไว้ให้นะครับผมคือแอป แซด เอ อาร์ เนี่ยมันเป็นแอปแตกไฟล์นะครับ อันนี้ผมก็ทิ้งไว้เล่นๆเฉยๆนะครับผมนะแต่ว่าก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปรับชมคลิปนะครับผมฝากทุกคนจริงๆนะครับมาติดตามช่องนี้ผมหน่อยนะครับผมเป็นช่องของผมเองนะครับนะ ช่องนี้ก็จะมีสอนหลายอย่างเหมือนกันนะครับผมนะฝากมาติดตามกันด้วยนะครับผม โอเคแล้วก็จะมีเป็นลิ้งค์โหลด อี เอส ไฟ นะครับผมพร้อมสอนโหลดเลยนะครับภายในนั้น แล้วก็จะมีเป็นลิงก์แฟนเพจผมทิ้งไว้ทางด้านล่างสุดเลยนะครับฝากเข้าไปกดไลค์กันด้วย โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการดาวน์โหลดเกมกันเลยครับผม กดเข้าไปคำว่า เอ พี เค ครับ พอเราเข้ามาคำว่า เอ พี เค แล้วเนี่ยเราสามารถเลือกอันไหนก็ได้นะครับผมที่เราจะทำการดาวน์โหลดนะครับผมอย่างผมเนี่ย คือมันเป็นลิงก์เดียวกันนะครับผมทำความเข้าใจก่อนนะว่ามันเป็นลิงก์เดียวกันนะครับผมแต่ว่าผมเนี่ยเอามาหลายๆอันเพราะว่าเราจะได้จิ้มอันไหนมันก็โดนนะครับผมสังเกตจากชื่อลิงก์นะครับมันอันเดียวกันหมดเลยเนาะ อ่านี่นะครับผมนะคงเห็นกันแล้วเราผมจะกดอันกลางก็ได้นะครับ อ่าเรามาปิดกันเลยนะครับผมเราจะเจอคำว่า Human Verification นะครับ ให้เราจิ้มเข้าไปหนึ่งครั้งครับ ถ้ามันเด้ง Lazada ทำไงปัดทิ้งครับผมชึบมากดเข้าใหม่นะครับ ให้เราสังเกตหน้าที่มันจะเป็นไอ้หน้าเขาเรียกว่าอะไรหน้านกอย่างนี้นะครับผมนะแล้วเรามากดคำว่าเลื่อนลงมานะครับผม อันนี้ไม่ให้เรากดรถแท็กเตอร์นะ เราก็หารถแท็กเตอร์ตามที่มันขอนะครับเรากดยืนยัน ชึบอ้าวกดผิดทำไงกดกลับนะครับนี่กดยืนยันไปเรียบร้อยครับฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติเราก็สามารถยืนยันมันเรียบร้อยแล้วนะครับพอเรายืนยันมันเรียบร้อยเนี่ยเดี๋ยวเห็นกันชัดไหมถ้าไม่ชัดเดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปเนาะ พอเรายืนยันแล้วเนี่ยเราก็มากดคำว่า click here to continue ตรงนี้นะครับผม ชึบกดเข้าไป ถ้ามันค้างอะไรอย่างนี้นะครับ ให้เรากดกลับหนึ่งครั้งครับผม เราต้องอยู่ในหน้าเว็บนกอันเดิมนะครับ แล้วเราเลื่อนลงมาเลยครับผม อ่า เราจะเจอคำว่า view generate link นะครับผมนะ view generate link ชึบจิ้มเข้าไปครับ อ่า เราจะเด้งมาหน้าเว็บนกอันเดิมเลยนะครับ พอเราเด้งมาหน้าเว็บนกอันเดิมแล้วเนี่ย เราก็ทำการรอนะครับผม อ่า เรารอเรากดคำว่า get link เลยครับ ชึบ กดกลับหนึ่งครั้งนะครับ ถ้ามันเด้ง อ่า เราจะเปลี่ยนหน้าเว็บทันทีนะครับ เห็นไหม ผ่านเรียบร้อยนะครับสำหรับเว็บนั้นนะครับผม เดี๋ยวเรามาเจอหน้าเว็บนี้กันต่อนะครับ ในด้านของคำว่า Summoner นะครับ ด้านบน พอเราเจอหน้าเว็บนี้แล้วนะครับ ผมไม่ทำยังไงให้เรากดคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้นะครับ ปัดทิ้งก่อนนะ ให้เรากดคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้นะครับ เรามากดไอ้สีน้ำเงินอันเล็กๆนะครับ ผมคำว่า continue เด้ง Lazada ทำไงปัดทิ้งอย่างเช่นเคยนะครับผมนะ อ่า เราจะมาเจอหน้าเว็บที่มันเป็นเวลาอย่างนี้นะครับผมนะ เป็นหน้าเว็บเวลาอย่างนี้นะครับ อ่า แล้วเราก็ต้องรอนะครับ จนเวลามันหมดนะครับผมนะ ห้า สี่ สาม สอง อ่า เรากดกลับก่อนนะ เพราะว่ามันเด้ง ถ้าเด้งโฆษณาทำยังไงทุกคนอย่างเงี้ย ถ้ามันเด้งโฆษณาให้เราทำการกดกลับครับ ถ้ามันกลับไม่ได้ให้เราปัดทิ้งนะครับผม แล้วเราก็มาเข้าใหม่ หรือว่าให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปที่แท็บด้านบนนะครับ แล้วเราก็ไปดูแท็บได้เลยนะครับ ให้มันเป็นแท็บปัจจุบันของเราที่เราต้องการ เราพอมันเวลามันหมดนะครับ เราสังเกตคำว่า get link ครับ จิ้มเข้าไป อันเนี้ยไม่ใช่นะครับ เป็นโฆษณา เราทำไงกดกลับครับ กลับ อ่า เราจะเด้งมาหน้าเว็บที่เราต้องทำการดาวน์โหลดเกมเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับผมก็จะเป็นวิธีการดาวน์โหลดเกมนะครับ พอเราดาวน์โหลดเกมเสร็จเนี่ย เราทำไง แล้วก็ไปทำการติดตั้งนะครับผมนะ วิธีการติดตั้งทำยังไงนะครับ เดี๋ยวผมขอลบเกมสักหนึ่งเกมเพื่อเป็นตัวอย่างก่อนละกันนะครับผมนะ จะลบเกมนี้นะครับ อ่ะ เราก็ลบเกมนี้นะครับผมนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตั้งกันครับ อ่ะ เรามาถึงวิธีการติดตั้งแล้วนะครับผมสำหรับเกม Cash Metal นะครับ Cash Metal นะครับ เราทำการกดติดตั้งเลยครับผมนะ Install Cash Metal นะครับ ทำการกดติดตั้งไปเลย เกมนี้ยอมรับจริงๆนะครับว่าภาพโคตรสวยนะครับ พูดแค่นี้ กดเปิดเลยครับ กดโค้ดครับ Under Tools อนุญาตแหล่งจากนี้ แล้วกดกลับกด mod นะครับ อ่ะแล้วก็ติดตั้งเลยครับผม ผมจะลองทำการติดตั้งเสร็จแล้วจะทำการเข้าเกมให้ทุกคนดูนะครับ เพื่อว่าจะได้มั่นใจนะครับว่ามันสามารถที่จะติดติดตั้งแล้วก็เล่นได้ตามปกตินะครับ ไม่มีปัญหาสำหรับตัวเกมนะครับผมนะ ทุกคนจะได้มั่นใจว่าผมไม่ได้โกหกหรือว่าหลอกลวงนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมโกหกหลอกลวง อ่ะผมจะชูนิ้ว หนึ่ง นิ้ว สอง นิ้ว สาม นิ้ว สี่ นิ้วให้ดูนะครับ ห้า นิ้วโอเคตามนี้นะครับ นี่กดคีย์บอร์ดให้ดูด้วย นี่นะครับ โอเคนะ ประมาณนี้เลย โอเคครับ เราก็มาในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมเกมก็ประมาณนี้เลย สามารถเล่นได้ตามปกตินะครับผมนะ เดี๋ยวพัชให้ดูนะครับ นี่เป็นไงซื้อได้เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวเกมจะเป็นยังไงนะครับผมใครอยากดูรีวิวเต็มๆ สามารถไปดูได้ทางของช่อง พี เอ็น ดับเบิลยู ที วี เลยนะครับสำหรับช่องของ Mod me na ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ มีเพียงเท่านี้เนาะเป็นวิธีการสอนดาวน์โหลด ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนสามารถทักเข้าทางแฟนเพจได้เลยนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ